เออออกมีเนื้อแน่แล้ว <laughs> มีเนื้อแน่แล้ว <laughs> มื้อวานนี่มีตั้งแต่น้ำมื้อนี้ยังว่ามีเนื้อได้นี่เออ เออโอ้ตื่นเจ้าของ <laughs> ตื่นเจ้าของ ตื่นเจ้าของตื่นเจ้าของ เหม็งแท้เหม็งแท้ออกแล้วออกแล้วนอนหน่อยตื่นตื่นบัดนี้ตื่นของเจ้าของ แล่นหาแม่แล้ว <laughs> ว้าตกใจแล้วตกใจ
มีหอดแก้วให้น้ำนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่
มีแก้ว
FC ทุกท่านนะคะ
เอาน้ำแม่จะเกี่ยวเนี่ย
เรื่องเดียวเลย
แก้วมันจะกิน
เรามาดูอาการมิ่งนะคะ
ไอ้สปีแซ่บเลย
เฮ้ยเขาเห็นกินกาแฟ
เป็นไง เจ๊กห้วยเป็นไงแซ่บเลยสดชื่น
คึกบ่ขึ้น
เอาให้น้ำเนี้ยจะเกี่ยวเนี่ยโอ้
เรื่องเดียว
คึกบ่ขึ้นคึกบ่ขึ้น
กาแฟไหม
เพราะว่าเพิ่น
เดี๋ยวก่อนมีเกี่ยวมาด้วย
ดึงออกมาทางพี่นะลูกดึงออกมาทางพี่
เอา
อยากเต้นเด้ออยากเต้น
อยากได้ยินเสียงเพลงมันบ่มี
เมื่อยเลยนี่
เราสิเป็นบ่าวแล้ว
คึกบ่ขึ้นเพราะว่าเพิ่นยังเมื่อยยังเพลียอยู่เด้
แล้วก็บวกกับหนาวน้ำบาน
หูยังเย็นอยู่มาเป็นหนาหนาวอีกโอ้
หูเย็นจ่อยๆละเมื่อวาน
หูเย็นแล้วมันหนาว
พิงไฟบ่
เอาช่างหน่อยเย็นอยู่บ่ตัวนะ
โอ้คือ
บอกเลย
บ่หนาวดอกแต่แม่ยังบ่หนาวเนาะอันนี้ หนีขึ้นมาต้องเฮียนนี่หนาวบ่ บ่ฮู้เรื่อง
ตาอ่อนๆ
ตาอ่อนๆ
นี่สิรับตลอด
นั่นนี่ให้ยายคำแพงได้น้องให้หลานนี่เด้อ
โอ้บ้านเสียดายแท้ ตัวเมียอย่างตัวอีก
เนาะ ให้ยายคำแพงมันหมานเด้
แล้วฉันนี่เป็นภาษามิ่งอีกเด้
อให้ได้น้องให้หลานเด้อ
สามิ่งอย่างเดียวเลยนี่ไหลออกมานี่
เบิ่งตาเพิ่น
นั่นนี่ลาหายแล้วลาสิ
ตาอีหยัง
ตาบือ
เป็นบ่าวแล้
เราจะเป็นว่าเต็มโตแล้วแม่น
ว นั่นนี่มาเยี่ยมนะคะมาเยี่ยมบ่าว
คำเพราะมันปวดท้องพร้อมตั้งแต่พ่อหมูนั่นไง ปวดท้องได้พ่อหมูที่ว่าออกว่า
ผู้ใดสร้างตัวใด
นี่แหม่ตรงแต่ทุนนี่แหม่
อ่ะจับเคียงเบิ้งนั่นนี่จับแก้มเบิ้งจับแก้ม
ฮะ
นี่น่ะ
ทางทุนนี่แหม่ที่ถามบ่นี่แหม่
ให้นั่นนี่จับแก้มลูกหลาน
เก็บจุ๊บมันบ่มีหอดเสียง
บ่ฮู้แล้วบ่ฮู้ว่าสร้างอยู่ตัวไสตัวใดเป็นตัวใด
เป็นจังได
เสียงกับบ่มี
มันมีเสียงเลย
บ่มีหยังเลยครับ
มีอยู่กี่หาวอยู่เสียงน้อยๆ
เอิ้นนั่นนี่แล้วเอิ้นนั่นนี่ไปแลน
เหนื่อยแล้ว
มาดูมา
นั่นนี่ไปแลนเป็นหมูมิ่งแน่แล้
เออเหนื่อยเหรอ
ว อาจับแก้มนั่นนี่
ผมบ่มีแห้งครับผมบ่มีแห้ง
เป็นจังไดลูกอ่ะ
แม่เอาไอ้ไม้กวาดมา
ยังเมื่อยอยู่ครับยังเมื่อยอยู่ครับ
ไม้กวาดเอามา
โอ้
ไปเลยไปเลย ไม่เอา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 
อยากดื้อด้วยตาม
อยากดูแต่ตามมือมา
หล่อๆเลย
เอายกยกยกเบิ่งยกง่วงขึ้นเบิ่งเบิ่งโชว์ง่าเบิ่งเร็วเร็ว โชว์ง่าก่อนโชว์ง่าก่อน
พ่อหมอเพิ่นว่าเป็นอันนั้นเป็นดอน้อยพ่อหมอ
ไม่หมอเนาะ
<laughs>
ดี
ลุกขึ้นมาลูก
เฮ้ยไอ้พ่อ
นี่หมอเนาะ
พ่ออ้วนไปแล่นน้ำมิ่งแล้ว โอ้ยมิ่งอยากเล่น
ตอนนี้แรงมาท่านบุอ้วนเนาะ
บ่แล่นเลยปล่อยก็บ่ไปไสเลย
แลนดอก ตอนนี้แลนบ่ท่านพ่ออ้วนดอกพ่ออ้วนว่า
เอามาลูก มา
ปล่อยก็บ่ไปไสแล้วมื้อนี้
เยี่ยมไหม
บ่นิ่งอยู่นี่
ปากกามา
ไม่เห่าเออไงมากบ่เหมือนไม่เห่าคือดี
<laughs> ตะกี้เฮาหลาย
เอาใส่เสื้อผ้าได้อยู่
มึงว่างเบียดเก้าเดือนนึงเอ้ยเปียดเอ้ย7
นี่ออกกำลังกายมากี่วันแล้ว
ปียังเห่าติดอยู่
จังได
<laughs>
มึงช่วงเอาไหน
วิ่งนานๆวิ่งนานหน่อย
ยังเมื่อยอยู่ครับผมยังเมื่อยอยู่ครับ <laughs>
มันเป็นผลดีต่อเจ้าของเองนี้มันก็เป็นผลดีต่อหมาตัวนี้
ยังท่านไหนแล้วว่ามีแห้ง
นี่น่ารักถามว่าผู้เดียว
เอาไว้เด้อ เด้อ เอาไว้เด้อ
กาแฟก็กาแฟเอาอีกไหม
หายเร็วๆเด้อมิ่งเด้อหุ่นเออเออ
เติมเพียเติมอยากเล่น
จัดตัวจีนเดี๋ยวจัดบุฟเฟ่หายแล้วจัดบุฟเฟ่
เออ หายแล้วคือสิกินคักกว่าเก่า <laughs> เอา
ตรงนี้ กินหลายก็เก่าอันนี้
หายแล้ว
คุณมาดิ
กินหลายกว่าเก่า
ลาก็เป็นบ่าว
ถ้าเปล่า
ฮะ
คุณมาดิ
บ่แล้วจัดเลยล่ะบุฟเฟ่ลูกไส้เนี่ย
มาบ่
หน่อย
หายแล้วลาก็เป็นบ่าว
ผมยิงก็บอก
อยากเล่นทั้งอยากเล่นทั้งมือไงเป็นตา
อืม
ไปพักผ่อนไหมคะ อาทิตย์ตัวลงมา
เกลือแร่ป้อนได้เป็นหยังเปล่า
เลยเอาเกลือเหลว
เกลือแร่อยู่นี่ตัวเมื่อคืน
ช่วงหน่อยว่างไหมแม่หมู่บ้าน
นี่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 
ใส่น้ำบ่ใส่สมน้ำแล้วสิว่ากินนะคุณบ่ยกปากเด้
เอาใส่ขวดแม่เปล่า อ้าปากขึ้นกระจับขึ้นสูงๆก็กอกกอกว่าได้คือควายคืองัวเนาะ
บ่มีแห้งยกดอก กอกว่าได้แล้วมันค่าติดง่วงเนาะค่อยง่วงปากก็อยู่คนนั้น
อืม <laughs>
อันนี้งัดขึ้น
อันนี้ยัดเข้าไปยังสิกับว่าได้เท่ว่าได้อีก ต้องให้ใส่มือโจกกินเอา
ผมสิกินครับผมสิกินผมสิกิน
อะดมกิน
เออเอาดึงผ้าเขาอีกละซ้ำดึงผ้าแม่หนึ่งเนาะ ดึงกระโปรงแม่หนึ่งแม่หนึ่งย่างหันหลังให้ดึงกระดกโปรงไว้
แม่มาใส่สองชิ้นนะ กระโปรงตัวหนึงเสือตัวนึงเรียบร้อย
<laughs> แม่หนึ่งหันหลังให้เพิ่นดึงกระโปรงแม่หนึ่งโอ้ย
บ่ธรรมดา เราบ่ธรรมดา เรามิ่งบ่ธรรมดา
อืม
เบิ่งตา
สามี
เอานอนพอไม่แห้งเข้าไป ไป
ไปนอนซะไปบัดนี้ไปนอนเด้อไป
สิจุบพอสิจุบ
อืม
เมื่อเสีย
โอ้ยลิ้นแห้งๆนั่นลิ้นแห้งๆนั่น
บ่
อืม
เสียงบ่ได้
เพิ่นยังกินดินอยู่เด้อัน
สันเท้า
มื้อวาน
จะบอกอีก
มื้อวานกินดินอยู่
พายออกให้มันหมดโอ้ยสิมาดึงจังไดดอกเนาะส่งกันรุดเท่านั้นตัวเนาะ
อืม
สิรุดโซ่แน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 ่ ส่งสิรุดโซ่ มันสิโซ่เพิ่น
เห็นซองเดียวก็พอแล้วเห็น
ช่องเดียวสิโซ่เพิ่น
ปะเออ
โอ้
แล้วครึ่งหนึ่ง
เห็นปะ อ่ะตรวจไข้ ตรวจไข้ก่อน ตรวจไข้ก่อน
<laughs> ตัวเย็นเลยไม่มีไข้ครับไม่มีไข้
ไม่มีไข้ค่ะ
นี่จะหนาว
<laughs> เอาโชว์โชว์โชว์เขียวโชว์เขียว โชว์เขียวโชว์เขียว
เอานี่เอา ลองเบิ่ง
เอาพี่กินน้ำกัน
เอากินน้ำกินน้ำเอาเป่าเป่าวันนี้
เอาพี่มากินนะพี่กินนะพี่ กินนะพี่
กินน้ำครับกินน้ำ
เออกิน
กินเด้อกิน กินกินบ่ให้เอาทิ่มได้นั่นเป่าหูจะคว่ำคือหยังนี่เป่า
มากินน้ำก่อนเด้อ
โอ้ยกินแล้ว
กินน้อยๆแหม
ว่ามื้อเช้ากินอยู่
ตัก ว่าไงกินอิ่มเหรอเนี่ยน้ำ
กินอยู่ว่างหัน
มื้อเช้ากินน้ำอยู่
เที่ยงส้มใหม่
กินดิ
เออเอาลูกเออเออเอาสูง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 เลยเออ โอ้
ตึงกินตึงเหรียญเพิ่นน่ะเมื่อกี้เพิ่นกินน้ำอิ่มแล้วเมื่อกี้
กินเกลือแร่ให้มีกำลังเนาะลูกหลานเนาะเสียเหงื่อเสีย
หนาวหนาวสิให้ผมกินยังไงเดี๋ยวผมจะหนาวตัว
ครับเลย
เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่
เอาเอาเอามั่มลูกมั่ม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 
มามาดิ
เอามั่มมั่มมั่ม เร็ว
โอ้ยเฮียมือซะเนาะก่อนนี่เข้าปากเฮียมือซะเนาะ
มั่ม โอ้ยเนาะ
สิเล่นแล้วนี่
พอแล้วเดี๋ยวจังน้อยจังกิน
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว หุ่น ดมกินดมกินดมกินแม่คำแพงบ่
เอาน้องเด้อ
ดมกินยายคำแพง
สามันนายนางสาว ไม่ใช่ยังไง
นอนให้มีแห้งจักหน่อยก็มีแห้งโอ้ยสิมาดึงส่งมันบ่แม่นเด้อ
เชน
เกือบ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 บ่ใส่บ่ใส่เอาไว้
<laughs> กินปลาหมึกแห้งอะ
ถอยถอยถอย ถอย
ยังไม่ง่วงเหรอง่วงหรือยัง
ยังเพลียอยู่ยังเพลียยังเมื่อยอยู่ เมื่อยอยู่ครับผมเมื่อยอยู่ครับ
อยากเล่น
ได้เนี่ยได้จักเดือนแล้วเนี่ย
มือนึงก็ไม่ดี
หาเหาออกให้ผมแน่พ่อเปา
มันมีเหาดอก
มันมีเหาบ่
โซดามีบ่ล่ะ ไปซื้อแหน่
บ่มีก็เอาโซดาน่ะมิ่งอัน
<laughs> เออแป๊บนึง
มิ่ง
สร้างไปผูก
ไปรอไปรอ
บ่ต้องผูกมันดอกต้องผูกมันดอก
เป็นปีแล้ววันนี้
เอาลองเบิ่ง
เดือน
ไปเบิ่งยาย
ตุลาเบิ่ง
ยกหางแล้ว
กินน้ำลงไปอะยกหางเลยติ
บอกว่า
เออออกมีเนื้อแน่แล้ว <laughs> มีเนื้อแน่แล้ว <laughs> มื้อวานนี่มีตั้งแต่น้ำมื้อนี้ยังว่ามีเนื้อได้นี่เออ เออโอ้ตื่นเจ้าของ <laughs> ตื่นเจ้าของ ตื่นเจ้าของตื่นเจ้าของ
งูออกแล้ว
<laughs> บ่ออกเลยบักกะจูบ่หมดโอ้ยเหม็ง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 อิหยังเหม็งแท้ฮะ ฮะ
นอนหน่อยนอนหน่อย
เหม็งแท้เหม็งแท้ออกแล้วออกแล้วนอนหน่อยตื่นตื่นบัดนี้ตื่นของเจ้าของ แล่นไปหาแม่แล้ว <laughs> ว้าตกใจแล้วตกใจ ก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะคะแม่แม่ FC ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ